เมื่อเดือนพฤศจิกายน 2564 กระทรวงมหาดไทย โดยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้มอบนโยบายการขับเคลื่อนการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นวาระสำคัญของชาติ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัด รองผู้ว่าราชการจังหวัด นายอำเภอ และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั่วประเทศเข้าร่วมประชุม เพื่อรับมอบนโยบาย ต่อมากระทรวงมหาดไทยได้มีการประชุมชี้แจงการขับเคลื่อนการดำเนินงานให้แก่คณะทำงานทุกระดับ ซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีนำโดยนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ในฐานะประธานคณะกรรมการบริหารศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จังหวัดอุบลราชธานีได้มอบแนวทางในการดำเนินงานเชิงรุกและบูรณาการร่วมกัน เริ่มจากการชี้เป้า โดยใช้ฐานข้อมูล TPMAP และนำกลุ่มข้อมูลครัวเรือนตกเกณฑ์ TPMAP 5 มิติ และกลุ่มครัวเรือนเปราะบาง เพื่อตรวจสอบและจำแนกครัวเรือนค้นหาบุคคล และครัวเรือนเป้าหมายที่จำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือ และพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้นต่อไป ผลการดำเนินงาน 6 ขั้นตอน ในการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จังหวัดอุบลราชธานี ขั้นตอนที่ 1 การสร้างกลไก จังหวัดอุบลราชธานีได้มีการจัดตั้งกลไกการขับเคลื่อนการดำเนินงานทั้งในระดับจังหวัด อำเภอ เทศบาลนคร เทศบาลเมือง ทีมปฏิบัติการตำบล และทีมพี่เลี้ยง โดยได้ดำเนินการประชุมชี้แจง สร้างการรับรู้และความเข้าใจ แก่คณะทำงานทุกระดับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนที่ 2 จำแนกและตรวจสอบข้อมูล จังหวัดอุบลราชธานีมีเป้าหมายการดำเนินงานจากข้อมูล TPMAP จำนวน 12,270 ครัวเรือน 22,939 คน และครัวเรือนเปราะบางจำนวน 106,985 ครัวเรือน โดยได้มอบบัญชีเป้าหมายให้ศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ระดับอำเภอ เทศบาลนคร และเทศบาลเมือง เพื่อให้ทีมปฏิบัติการตำบลหรือเทศบาลดำเนินการตรวจสอบ และรับรองข้อมูลเป็นที่เรียบร้อยจำนวน 7,614 ครัวเรือน 11,616 คน ขั้นตอนที่ 3 จัดทำแผนครัวเรือน จังหวัดอุบลราชธานีได้มอบหมายให้ทีมพี่เลี้ยงที่รับผิดชอบครัวเรือนเป้าหมายดำเนินการจัดทำแผนครัวเรือนร่วมกับครัวเรือนเป้าหมาย โดยใช้ปฏิบัติการ 4 ท ได้แก่ ทัศนคติ ทักษะ ทรัพยากร และทางออก รวมถึงวิเคราะห์ศักยภาพของครัวเรือน แยกเป็นครัวเรือนที่พัฒนาได้ และครัวเรือนสงเคราะห์พร้อมรวบรวมข้อมูล และจำแนกแผนการทำเองทำร่วม และทำให้ก่อนส่งให้ทีมปฏิบัติการตำบลหรือเทศบาลได้ให้ความช่วยเหลือ และนำข้อมูลบรรจุในแผนพัฒนาหมู่บ้าน ชุมชน แผนพัฒนาตำบล แผนพัฒนาอำเภอ และร่วมติดตามสนับสนุนครัวเรือนเป้าหมายอย่างใกล้ชิด ตลอดจนบันทึกข้อมูลในระบบ TPMAP Logbook ขั้นตอนที่ 4 บูรณาการความช่วยเหลือ จังหวัดอุบลราชธานีได้กำหนดให้มีการบูรณาการความช่วยเหลือแก่ครัวเรือนเป้าหมาย โดยได้มีการจัดทำเมนูความช่วยเหลือจากทุกหน่วยงานในจังหวัด เพื่อให้ศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในทุกระดับได้นำไปใช้เป็นเครื่องมือในการช่วยเหลือครัวเรือนเป้าหมาย ให้ตรงตามสภาพปัญหาและความต้องการของครัวเรือนจำนวนทั้งสิ้น 32 หน่วยงาน 155 เมนู ส่วนปัญหาความต้องการใดที่อยู่ในขีดความสามารถของอำเภอหรือเทศบาลขอให้บูรณาการความช่วยเหลือให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 30 กันยายน 2565 ขั้นตอนที่ 5 บันทึกแผนงานโครงการในระบบ e-Menser ถึงแม้ระบบบันทึกแผนงานโครงการในระบบ e-Menser ซึ่งดำเนินการโดยส่วนกลางจะยังไม่แล้วเสร็จ จังหวัดอุบลราชธานีได้กำหนดให้ศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ระดับอำเภอ เทศบาลนคร และเทศบาลเมือง ใช้เมนูความช่วยเหลือทั้ง 155 เมนู ก่อนส่งข้อมูลให้จังหวัดรวบรวมข้อมูลจากหน่วยงานเจ้าของเมนู เพื่อจะทำแผนงานโครงการในการแก้ไขปัญหาความยากจน หรือ One Plan ปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ต่อไป ขั้นตอนที่ 6 รายงานผล จังหวัดอุบลราชธานีได้มีคำสั่งแต่งตั้งทีมติดตาม สนับสนุน การขับเคลื่อนการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงระดับจังหวัด โดยแบ่งออกเป็น 5 ทีม ซึ่งมีรองผู้ว่าราชการจังหวัด และปลัดจังหวัดเป็นหัวหน้าทีม รวมถึงส่วนราชการระดับจังหวัดเป็นคณะทำงาน เพื่อทำหน้าที่ในการติดตามสนับสนุนการดำเนินงานในพื้นที่ที่รับผิดชอบ จากการดำเนินงานที่ผ่านมาคณะกรรมการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในทุกระดับได้มีการรายงานความก้าวหน้า ในการดำเนินงานผ่านกลุ่มไลน์อุบล TP Map อย่างต่อเนื่อง และยังกำหนดให้รายงานผลการดำเนินงานให้ฝ่ายเลขานุการภายในวันที่ 20 ของทุกเดือน เพื่อรวบรวมรายงานในที่ประชุม คณะกรมการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจและนายอำเภอเป็นประจำทุกเดือนต่อไป